อันสวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเราก็จะมาทำ study vlog กันนะคะ ตอนนี้ก็เราก็เพิ่งตื่นก็เดี๋ยวจะไปแปรงฟันกินข้าว จะมากินข้าวกันนะคะ เป็นข้าวเช้า ข้าวเช้าก็จะเป็นไข่เจียวกับซอสโชยุ ซึ่งที่เราจะมาเรียนก็คือเป็นทั้งหมดในกองนี้ เห็นไหม มันเยอะมาก แล้วก็มีกองนู้นด้วยที่เป็น เอ้ย มีกองนู้นที่เป็นภาษาจีนนะคะ แต่อันนี้เป็นแบบเกาหลีกับญี่ปุ่น แล้วก็ทีแกตแล้วก็จะมาติวอันดับแรกก็เป็นทีแกตนะคะ เป็นอันนี้เป็นทีแกตอิงเล่มม่วง แล้วก็คือติวจากเล่มนี้ติวอันนี้เป็นหลักเป็นทีแกตอิงใช่ ซึ่งที่เรามาติว ซึ่งอันนี้มันจะเป็น part บทสนทนา ซึ่ง ซึ่งที่ติวไว้เพิ่งถึงข้อเพิ่งถึง part สาม for conversation ซึ่งเป็น part ที่แอบยากอยู่เพราะนี่ทำก็ไม่ค่อยได้นะฮะก็ประมาณนี้ก็เราจะต่อไปอีกเรื่อยๆ หรือเปล่า โอเค ต่อไปเราจะมาเป็นคัดญี่ปุ่นนะคะ ก็คือเป็นเฮียเนี่ยนะและคาตาคานะนะซึ่งก็คัดไปได้เยอะแหละอันนั้นก็จะเป็นคัดอะไรนะคัดคำศัพท์อ่าก็จะเป็นหมวดอันนี้ คือคัดไปเลยใช่ไหม ก็จะคัดไปอีกนิดนึงให้มันเสร็จจากหน้านี้ แล้วก็ โอ๊ย เดี๋ยวนะ ไม่ถนัดอะก็เดี๋ยวไปคัดต่อให้ เอ้ย คัดต่อให้จบจากหน้านี้ก่อน แล้วก็มาดูกันว่าต่อไปเป็นอะไร เท่าไหร่แล้วนะ ลืมไปแล้ว มันบทบทที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้อะบทที่สามประมาณนั้น อันนี้ก็ อันนี้เป็นบทที่สามนะคะ ซึ่งเราต้องเติมคำแสดงคำถามในนี้ แล้วคือ คิดคำไม่ออก แต่ว่าน่าจะต้องไปทวนอีกรอบนึง ก็เดี๋ยวขอไปทวนไปอะไรให้เสร็จก่อนแล้วก็ มาดูกันว่า ต่อไปจะเป็นอะไร ซึ่งจริงๆอันนี้แอบยากเพราะว่า ยังไม่ได้ศัพท์ญี่ปุ่นขนาดนั้นอะไรอย่างนี้ แต่ว่า ก็เดี๋ยวจะลองดู ต่อไปจะมาติว TOPIK กันนะคะ ซึ่ง อันนี้เป็น TOPIK หนึ่งเพราะว่าที่จะว่าจะสอนอย่างนี้นะคะ ก็ part ที่ติวจะเป็น part แบบพวก อันนี้เป็นแบบในส่วนของแบบอีเมลอะไรอย่างเงี้ย ซึ่ง เขาจะเป็นอีเมลมาให้อ่าน แล้วก็ต้องแบบตอบคำถามอะไรอย่างเงี้ยซึ่ง นะคะ ก็ติว ไปได้ เกือบครึ่งแล้วแหละ แต่ว่า เราก็ขอ ไปพักก่อนเพราะว่า เริ่มเหนื่อย แล้วแล้วก็เดี๋ยวแม่น่าจะมา แล้วด้วยก็เลยขอพักก่อนแป๊บนึงแล้วก็เดี๋ยว เจอกันอีกทีหนึ่งตอนกลางวันค่ะ แล้วก็ถึงมากินข้าวกลางวันแล้วก็จะกินเป็นนี่ เป็น อ่าน้ำหมูฝอย ก็เดี๋ยวขอตัวไปกินข้าวก่อน แล้วก็ อาจจะเรียกอีกทีหนึ่งตอนเย็นเลยอะไรอย่างงี้ตอนแรกบอกว่า
มั่นใจแล้วก็ภูมิใจมากๆว่าทุกชิ้นงานที่เขาหล่อหลอมขึ้นมา
ถ้า ถ้าตอนจะมาติวต่อใช่ไหมสรุปก็คือ
แสดงให้เราได้ชม แสดงให้ผู้คนได้เห็นเป็นประจักษ์แน่นอน
สรุปก็คือ
นะครับ
เราหลับ
ดีมาก
หลับแล้วเราก็เพิ่งตื่น
สุดยอดครับ น้องโฟกครับ
แล้วเราก็เพิ่งตื่น
เพราะมากมีสุขมากนะครับ
เพราะฉะนั้นก็
แล้วก็ดูพี่เขาดูสนิทกับกีตาร์มากจริง
ตื่นตอนนี้ เพิ่งตื่นเลย
คือเขาเหมือนเกิดมาคู่กัน
ก็เลยตอนกลางวันก็เลยไม่ได้ติวอะไรเลยแต่ก็เดี๋ยวจะติวอีก
เขาเป็นไอดอลของผมคนหนึ่งนะครับผม ครับผม
ตอนที่อาบน้ำเสร็จการกินข้าวเย็นเลยก็ ข้าวเย็นก็คือนี่ ไข่เจียว เพราะว่าเมนูโปรด ตลอดกาล แล้วก็ว่าก็กินข้าวเสร็จแล้วเดี๋ยวจะไปอาบน้ำ สระผมให้เรียบร้อยก่อน แล้วก็ เดี๋ยวมาเจอกันที่ตอนที่ ติวต่อ ก็หลังจากที่เมื่อกี้นะคะ เราอาบน้ำสระผมเสร็จเรียบร้อยเนี่ย เราก็จะกลับมาติวกันต่อเลยนะคะ จะติวต่อก็จะเป็น ครึ่งหนึ่งของกอง ไอ้ กองแรกนะคะ ก็จะ เป็นประมาณนี้ แล้วก็ต่อไปเราก็จะมาติวเป็น เอ เลเวล ภาษาเกาหลีนะคะ ซึ่ง ที่จะเป็น เอ เลเวล ก็คือแบบว่า เตรียมตัวสอบเข้ามหาลัยอะไรอย่างนี้เนาะ เราจะ ทีนี้ต้องติวเยอะนิดนึงเพราะว่าเราเข้ารอบสามด้วย ก็ขอตัวติวก่อน จะมีคำตอบให้ มีมีคำตอบเฉลยคำตอบให้ แล้วเราก็จะลองทำกัน อันนี้มันก็จะเป็นเพจเล็กๆนะคะให้เราลองทำได้ อะไรอย่างนี้ อาจแสงอาจจะมืดนิดนึงขออภัยนะคะ แล้วก็ต่อไปจะมาเรียนเป็นอ่า ฮันจานะคะ ซึ่งฮันจาก็คือเป็นเกาหลีตัวอักษรจีนอะไรอย่างนี้ มันจะเป็นประมาณนี้นะ เอาจริงๆห้องตรงเนี้ยแอบ เล็กไปนิดนึง เราเขียนไม่พอ ถ้ามันไม่สวยก็ขออภัยด้วยนะคะ มันมีอยู่แค่นี้ ต่อไปก็จะเป็นอันนี้นะคะ ซึ่งเป็นการแบบว่า เล่มนี้ก็คือแบบ workbook อะไรอย่างนี้ที่จะเรียนเป็นเกาหลีล้วนเลยนะคะ ซึ่งอันนี้ซื้อมาจากแอปส้ม นะ อันนี้ก็เป็นฟีลงเส้นอะไรอย่างนี้ ก็เดี๋ยวขอตัวไปทำก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวดูว่าต่อไปเป็นอะไร ต่อไปนะคะที่เราจะเรียนก็จะเป็น ไวยากรณ์นะคะ ไวยากรณ์ระดับต้นนะ เรียนถึงเรื่องนี้แหละ แต่คือสมุดใหญ่ นิดนึงนะคะ ก็อาจจะแบบ ไม่ค่อยเห็นชัดอะไรอย่างนี้เนาะ ก็จะเป็น เรื่อง อันนี้ เอ้ยขออภัย ก็เดี๋ยวขอตัวไปขัด ไปเรียนอันนี้ก่อน ก็เดี๋ยวมาดูว่าต่อไปและนี่ก็จะเป็น โอ๊ย และนี่ก็จะเป็น ฟองที่สองที่เราจะมาเรียนก็คือเป็นภาษาจีนนั่นเอง ก็ นี่ ก็อันดับแรกจะเรียนเป็นคัดตัวอักษรจีน ก่อนนะคะ คัดถึง ก็คือคัดถึงคำว่า เอาจริงจะบอกว่า ไม่ได้เรียนจีนนานมาก นะคะ ก็เพิ่งกลับมาเรียน ก็เลยต้องเริ่มที่คัดก่อน สิ่งสุดท้ายที่เราจะมาเรียนนะคะ ก็เป็น เป็นอันนี้เป็น examination ก็คือฝึกภาษา อันนี้ ซึ่งก็จะเรียนจากสมุด อันที่เรียนเป็นจะเป็นอะไรนะ วรรณยุกต์ ก็เดี๋ยวขอจดก่อน เป็นวันเป็นวรรณยุกต์ตรง บอกว่า ภาษาจีนอะ เราเขียนไม่ค่อยสวยเลย เพราะว่าแบบเขียนยากด้วยอะไรอย่างนี้ เดี๋ยวจะเขียน เดียว เราก็จะไปนอนแล้วเพราะว่าตอนนี้มันดึกมาก ก็จริงๆเมื่อแบบ อันนี้เป็นไวยากรณ์ที่จะเรียนนะคะ เป็น วรรณยุกต์ เฉิงเฉิงเตี๋ยวนี่ เขาจะไปจดก่อนนะคะ จะเป็นทั้งหมด สำหรับ study vlog นะคะ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย